สวัสดีค่ะ นิชดาพาตลอนคลิปนี้จะพามารู้จักกับแปดต้นไม้ไล่ภูมิแพ้ ที่สามารถปลูกในบ้านได้และฟอกอากาศได้อย่างดีเยี่ยมกันเลยค่ะ ตามไปชมกันเลยนะคะ ต้นไม้ไล่ภูมิแพ้ฟอกอากาศดูดสารพิษได้อย่างไร งานวิจัย Interior Landscape Plants for Indoor Air Pollution Abatement ของ ดอกเตอร์ บี ซี วูเวอร์ตัน นักวิจัยแห่งสถาบันวิจัยอวกาศนาซาสหรัฐอเมริกา ได้ค้นพบความสามารถและประสิทธิภาพของไม้ประดับในการกำจัดสารมลพิษในอากาศได้อย่างดีเยี่ยม พบว่าต้นไม้ต่างชนิดกันจะดูดซับสารเคมีที่ต่างกัน ไม่เพียงแต่สารเคมีเท่านั้น ต้นไม้ยังสามารถดูดซับเอามลพิษจากน้ำผ่านทางรากได้ด้วย และช่วยรักษาประจุไฟฟ้าลบในอากาศ ช่วยกำจัดกลิ่น รักษาความชุ่มชื้นในอากาศโดยกระบวนการคายน้ำ รวมถึงเพิ่มออกซิเจนให้แก่อากาศ และลดคาร์บอนไดออกไซด์ด้วย ต้นไม้สามารถดูดซับสารพิษในอากาศ แล้วเปลี่ยนกลับมาเป็นอากาศดีให้เราหายใจเข้าไป ด้วยกระบวนการของพืชที่ประกอบด้วยการสังเคราะห์แสง การหายใจ และการคายน้ำ ซึ่งกระบวนการเหล่านี้มีความสัมพันธ์ในการดูดซับสารที่เป็นพิษต่อคน และพืชเองก็ยังสามารถนำสารเหล่านี้กลับไปใช้ประโยชน์ต่อตัวเองได้ด้วย ในการปลูกต้นไม้หนึ่งต้นให้อะไรกับเราบ้าง มาดูกันนะคะ ตามรูปเลย ตลอดอายุขัยของต้นไม้หนึ่งต้น เก็บกักคาร์บอนได้เฉลี่ย หนึ่งถึงหนึ่งจุดเจ็ด ตันคาร์บอน ดักจับอนุภาคมลพิษ ฝุ่นควันไอพิษต่างๆได้ หนึ่งจุดสี่ กิโลกรัมต่อปี น้ำที่ระเหยจากการคายน้ำที่ใบ ช่วยดูดความร้อนจากบรรยากาศ ลดอุณหภูมิลงได้ถึง สามถึงห้า องศาเซลเซียส ช่วยให้บ้านสวยงามร่มรื่น ปลดปล่อยก๊าซออกซิเจน สองแสน ถึง สองแสนห้าหมื่น ลิตรต่อปี เป็นแหล่งอาหาร ยารักษาโรค และที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตนานาชนิด ดินร่วนซุยและอุดมสมบูรณ์ใต้ต้นไม้ อุ้มน้ำได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในดินที่ร่วนซุยยังเป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตหลากหลายชนิด รองรับความต้องการก๊าซออกซิเจนของมนุษย์ได้ สอง คนต่อปี เพราะมนุษย์หนึ่งคนต้องการก๊าซออกซิเจน หนึ่งแสนสามหมื่น ลิตรต่อคนต่อปี ต้นไม้ช่วยดูดสารพิษสารเคมีอะไรได้บ้าง คาร์บอนมอนอกไซด์ เป็นแก๊สพิษชนิดหนึ่งที่พบได้ในบ้าน แม้จะไม่ร้ายแรง แต่ว่ามีโอกาสทำอันตรายได้ เนื่องจากไม่มีกลิ่นไม่มีสี จึงอาจสูดดมเข้าไปได้โดยที่เราไม่รู้ตัว สารฟอร์มาลดีไฮด์พบได้จากวัสดุบุผิวเฟอร์นิเจอร์ พาร์ติเคิลบอร์ด พรมสังเคราะห์ กระดาษทิชชู่ และน้ำยาทำความสะอาด แอมโมเนียพบได้จากเครื่องถ่ายเอกสาร น้ำยาทำความสะอาด ไซลีนหรือโทลูอีน พบได้จากพาร์ติเคิลบอร์ด ไม้อัดน้ำยาเคลือบไม้ เครื่องพิมพ์ สีทาบ้าน แปด ต้นไม้ไล่ภูมิแพ้ช่วยดูดสารพิษฟอกอากาศในบ้านต้นที่หนึ่งคือต้นจัง หรือ Lady Palm เป็นหนึ่งในต้นไม้ไล่ภูมิแพ้ เพราะเป็นต้นไม้ที่ช่วยดูดซับฝุ่นละอองและสารพิษ จังถือเป็นปาล์มที่มีความทนทานสูง เหมาะกับการนำมาปลูกในบ้าน เพราะเป็นพืชที่โตช้า ชอบแดดรำไร และทนต่อโรคแมลงต่างๆ แต่ถ้าหากขาดน้ำนานเกินไป หรืออยู่ในสถานที่อากาศแห้ง จะทำให้ปลายใบเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลคล้ายต้นหมากเหลือง จึงต้องคอยดูเรื่องความชื้นให้เพียงพอ และรดน้ำให้มากขึ้นในฤดูหนาว สอง เดหลี พีซลิลลี่ มีความสามารถสูงในการดูดสารพิษในบ้าน แอลกอฮอล์ อะซิโตน ไตรคลอโรเอทิลีน เบนซีน และฟอร์มาลดีไฮด์ ยังเป็นพืชที่คายความชื้นสูง ทำให้อากาศภายในอาคารชุ่มชื้น เป็นไม้กระถางที่ได้รับความนิยมสูงสุดในการฟอกอากาศภายในบ้าน ช่วยกรองอากาศและไล่ภูมิแพ้ สาม ต้นเศรษฐีเรือนใน Spider Plant ช่วยดูดสารพิษจากอากาศภายในบ้านในอาคารได้ดีมากชนิดหนึ่ง จากการทดลองได้ผลว่าดูดคาร์บอนมอนอกไซด์ได้ถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ และฟอร์มาลดีไฮด์ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เหมาะกับการนำมาปลูกในห้องที่มีเฟอร์นิเจอร์ใหม่ สี่ ต้นวาสนาราชินี สามารถปลูกทั้งในบ้านและนอกบ้าน ช่วยดูดสารฟอร์มาลดีไฮด์ ไตรคลอไรด์ได้ดี แถมยังเป็นต้นไม้ตามมงคลตามชื่ออีกด้วย ส่วนต้นวาสนาอธิษฐานเป็นต้นไม้ลำต้นตรง ดอกเป็นช่อสีเหลือง มีกลิ่นหอมและใบใหญ่ นิยมปลูกในบ้านในอาคาร สามารถตัดแต่งรูปทรงต้นได้ง่าย ต้องการน้ำมาก ปลูกในที่ร่มได้ และยังสามารถดูดสารฟอร์มาลดีไฮด์ได้ด้วย ห้า พลูด่าง หรือ Devil Ivy เป็นต้นไม้ที่ปลูกง่ายโตไว แค่ตัดเถาพลูด่างแล้วปักในแก้วน้ำ แค่นี้ก็อยู่ได้แล้ว พลูด่างช่วยลดแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์และช่วยลดแอมโมเนีย นอกจากน้ำยาทำความสะอาด แต่มีข้อระวังคือน้ำยางจากพลูด่างมีพิษ ถ้าไปสัมผัสโดนอาจมีอาการแพ้ ผื่นคัน หรือระคายเคืองได้ หก ลิ้นมังกร Snake Plant หรือ Devil Tongue เป็นไม้ประดับที่ค่อนข้างทนทาน รูปร่างลักษณะเป็นกาบใบแข็งเหมือนลิ้นขนาดใหญ่ ต้นแตกกอดี มีดอกเป็นช่อสีขาวอมเขียว ดูแลง่ายไม่ต้องรดน้ำบ่อย เหมาะที่จะตั้งไว้ในห้องนอนหรือห้องนั่งเล่น เพราะในเวลากลางคืนลิ้นมังกรจะดูดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และปล่อยก๊าซออกซิเจนออกมา ช่วยให้อากาศบริสุทธิ์ขึ้น เจ็ด ว่านหางจระเข้ หรืออะโลเวรา เป็นไม้ประดับที่มีสรรพคุณมากมาย ปลูกไว้รับรองได้ใช้ประโยชน์แน่นอน วุ้นจากว่านหางจระเข้ช่วยรักษาแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวก หรืออาการผิวไหม้เกรียมจากแสงแดด นอกจากนี้ยังช่วยกรองอากาศไล่ภูมิแพ้ เพราะตอนกลางคืนว่านหางจระเข้จะช่วยดูดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และปล่อยก๊าซออกซิเจนเช่นกัน แปด ต้นเยอบิราทรานสวอลเดซี่ เป็นดอกไม้ที่มีขนาดเล็ก มีความสวยงามเหมาะปลูกเป็นไม้กระถางวางประดับในที่ต่างๆ มีอัตราการคายน้ำสูง ทำให้มีประสิทธิภาพในการลดมลพิษในอากาศ โดยเฉพาะเบนซิน หมึก สีทาบ้าน น้ำมัน พลาสติก ยาง ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด เทคนิคการปลูกต้นไม้ไล่ภูมิแพ้เพื่อฟอกอากาศหรือดูดสารพิษภายในบ้าน ข้อหนึ่งนะคะ เลือกต้นไม้หรือพืชที่ไม่กระตุ้นให้เกิดภูมิแพ้ ถึงแม้ว่าต้นไม้จะมีประโยชน์ แต่คนป่วยภูมิแพ้หลายคนก็มีอาการภูมิแพ้จากพวกเกสรดอกไม้ ต้นไม้ เกสรละอองหญ้า ควรเลือกต้นไม้ที่ตัวเองไม่แพ้มาปลูกในบ้านนะคะ สอง เลือกต้นไม้ที่ทนต่อแสงน้อย หากจะปลูกต้นไม้ในบ้านสิ่งแรกที่ควรคำนึงถึงก็คือการเลือกชนิดพืช ควรเป็นพืชที่ปลูกเลี้ยงง่าย ทนทานต่อสภาพแสงน้อย หรือสามารถเจริญเติบโตได้ในสภาพภายใต้แสงจากหลอดไฟ เช่นพืชกลุ่มไม้ประดับ สาม หากมีอาการภูมิแพ้ควรกินยาแก้แพ้หรือปรึกษาหมอ เพราะการปลูกต้นไม้เป็นเพียงการจัดการสิ่งแวดล้อมเพื่อดูแลร่างกายในระยะยาว แต่หากเป็นภูมิแพ้ หรือมีอาการแพ้เช่น อาการคัน ระคายเคือง ควรรีบปรึกษาแพทย์เพื่อรักษา หรือว่ามีอาการแพ้ที่ไม่รุนแรง ก็ควรใช้ยาแก้แพ้ ยาต้านฮิสตามีนที่ปลอดภัยเช่น ลอราทาดีน จะช่วยอาการแก้อาการแพ้ได้ สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่กำลังต้องการหาต้นไม้ฟอกอากาศมาปลูกในบ้าน ก็นำไปเป็นแนวทางได้นะคะ แล้วถ้าเกิดถูกใจก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปมาเสนอกันนะคะ วันนี้คงต้องลากันไปเท่านี้ ฝากติดตามกันในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย